การปล้นร้านทองในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกนะคะ ล่าสุดยังจับตัวคนร้ายไม่ได้นะพี่สำราญ
เหตุเกิดตั้งแต่เย็นวันวันอาทิตย์
อืม
วันที่ห้าตุลาคมนะครับก็โอ้โหจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ค่ะ
ปล้นร้านทองกันนะตอนกลางบ้านกลางเมืองเลยนะ
ได้ทองไปราวๆสักหกร้อยบาททองคำ
หกร้อยบาทเขาคำนวณแล้วประมาณเกือบสี่สิบล้านบาท
สามสิบหกล้าน
สามสิบหกล้านบาทนะฮะสำคัญว่าโจรใต้เหล่านั้นเนี่ยยังอยู่ไหมแล้วทำเพื่ออะไรใครอยู่เบื้องหลังตอนนี้คือทางการก็บอกว่าน่าจะเป็นผู้ก่อความไม่สงบที่เขาเรียกกันนะนะ
กลุ่มก่อการร้าย
กลุ่มก่อการร้ายคือ บี อาร์ เอ็น พวกเนี้ย
ค่ะ
ที่อ้างว่าทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองแต่ตอนนี้ก็ปล้นทองป่วนใต้ทำลายประเทศแล้วก็เมื่อคืนก็ยังวางระเบิดที่ยะลาด้วย
ใช่ค่ะ
ยิงตู้ เอ ที เอ็ม ด้วย
อืม
แต่ไม่ได้ตังไปนะ เงินไม่กระจาย
ค่ะ
เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นมาในช่วงของรอยต่อพอดีนะครับแม่ทัพภาคที่สี่คนใหม่ไปจากอีสานลงใต้นะยังไม่ทำงานเลยเจอต้อนรับซะแล้ว
อืม
เรื่องนี้ต้องไปคุยกับนักการข่าว
ใช่ค่ะ
อ่า
แขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราเนี่ยท่านเป็นเจ้าหน้าที่ที่เคยอยู่ในสำนักข่าวกรองด้วยนั่นก็คือคุณนันทิวัฒน์สามารถนะคะ
ใช่
อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ และเป็นอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ต้อนรับคุณนันทิวัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมิวครับสวัสดีครับคุณสำราญครับ
ถึงแม้ว่านี่ไม่ใช่การปล้นร้านทองครั้งแรกเพราะปล้นมาแทบทุกปีแต่ครั้งนี้อุกอาจมากจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบสามชุดข้างเข้ามาในห้างอยู่ข้างนอกห้างชุดเคลื่อนไหวโวยโรยตะปูเรือใบด้วยน้องเหมียว
ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยอ่าทำไมเขาถึงหาญกล้าขนาดนั้นท่านนันทิวัฒน์
ครับ เออผมผมผมจะบอกอย่างนี้นะเอ่อที่ทางจังหวัดนราธิวาสโดยเฉพาะยิ่งสุไหงโกลกเนี่ยมันเป็นเมืองเอ่อคนบาปนะมันมันมีทุกอย่างเอ่อของความไม่ดีอยู่ที่นั่นนะครับ
อืม
เอ่อแต่ว่าการปล้นครั้งนี้เนี่ยต้องต้องพูดตรงๆครับว่ามันอุกอาจมากเพราะใช้คนที่เข้าร่วมในการปล้นเนี่ยจำนวนมากเลยซึ่งไม่เคยมีการปล้นอะไรที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะ
ใช่ใช่
เอ่อก็ก็ก็น่ากังวลใจครับเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยสมัยที่ผมไปอยู่ทางทางใต้เนี่ยเอ่อโกรกเนี่ยก็เป็นเมืองที่จริงๆสงบเงียบนะน่าอยู่
อืม
ไปเดินตลาดก็สบายๆนะครับเอ่อผมผมไปกินบะกุเตที่ที่ที่นั่นก็ก็นั่งอยู่ในตลาดเนี่ยแหละครับก็สบายๆแต่วันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาจจะเป็นอย่างที่คุณสำราญเอ่อได้เรียนชี้แจงท่านผู้ชมผู้ฟังไปแล้วนะครับว่าเรากำลังเพิ่งเปลี่ยนแม่ทัพภาคที่สี่คนใหม่เรากำลังเพิ่งเปลี่ยนผู้บัญชาการกองกำลังทัพภาคหนึ่งที่ไปดูแลในพื้นที่นราธิวาสรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงผบ.กำลังในในพื้นที่ด้วยนะครับมันอาจจะเป็นรอยต่อใหญ่ของเราที่ทุกคนยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นักนะครับคนเก่าก็กำลังจะกลับคนใหม่ก็ยังไม่ได้เข้าสวมแบบเต็มตัวเต็มร้อยแล้วก็เกิดเกิดปัญหานี้ขึ้นมาครับ
ครับ ครับ
แต่ที่สำคัญคือ เอ่อผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับ เอ่อเราจะพบว่าคนร้ายได้เอารถไปจอดทิ้งแล้วที่อำเภอแว้งแล้วเดินข้ามน้ำไป ผมก็อยากจะบอกกับทางราชการนะครับบอกทางทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบอกผบกองกำลังที่นราธิวาส รวมทั้งบอกกับผอสบต ที่อยู่ที่ยะลานะครับว่าท่านต้องติดต่อทางการมาเลเซีย
อืม ครับ
บอกให้เขาจับตัวคนร้ายส่งกลับมาให้เราเพราะเรามั่นใจว่าคนร้ายหนีไปที่ฝั่งมาเลเซีย
อืม
นะครับเอ่อท่านต้องต้องต้องร่วมมือกับเราในการจัดการเพราะท่านรับปากมาตลอดนะครับทางฝั่งมาเลเนี่ยว่า เอ่อถ้ามีคนร้ายอะไรให้เราให้เบาะแสไปเขาเขารวบตัวได้แน่นอนซึ่งความจริงแล้วผมเชื่อมั่นในในในฝีมือของทางการมาเลนะ
ครับ
เขาจะควบคุมพื้นที่ได้ดีมากทั้งตำรวจสันนิบาลทั้งตำรวจท้องถิ่นของเขานะครับ นี่นี่คือสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากมาเลเซียเหมือนที่เราเคยให้ความร่วมมือกับมาเลเซียในการจัดการกับ ปัญหาโจรจีนคอมมิวนิสต์ครับ
พูดกันตรงๆคือท่านอันวาอับราฮิมนี่ ต้อง ร่วมมือกับเราหน่อยจับคนร้ายมาส่งให้เราหน่อย
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับท่านท่านอันวาอย่ามาสนใจปัญหาไทยเขมรมากท่านต้องสนใจปัญหาโจรของเราที่ใช้อาวุธสงครามนะครับผมผมผมจะบอกอย่างนี้ครับท่านอันวาท่านท่านต้องจัดการกับโจรที่ใช้อาวุธสงครามนะครับแล้วก็หลบหนีไปฝั่งที่บ้านท่านครับ
เขาก็อ้างว่าเป็นเรื่องภายในของไทยไม่อยากแทรกแซงกิจการ ประมาณนั้นฟังได้ไหม
เอาไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่เรื่องแทรกแซงกิจการครับอันนี้เป็นเรื่องของการที่เราเคยมีความตกลงในการจับผู้ร้ายส่งส่งผู้ร้ายข้ามแดนกันและที่สำคัญคือการใช้อาวุธสงครามเนี่ยแล้วหลบหนีไปฝั่งมาเลเซียเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ทางผิดกฎหมายมาเลเซียอย่างยิ่งในเรื่องของอาวุธสงครามขนาดลูกปืนนัดเดียวยังยังสั่งประหารชีวิตได้เลยครับ
อ๋อ อืมอืม ว่าแบบนี้เนี่ยคือสถานการณ์ก่อการร้ายการที่กระบวนการเหล่านี้ยังเคลื่อนไหวได้อย่างค่อนข้างเสรีนะแบบนี้นี่ แสดงถึงว่าสถานการณ์ภาคใต้มันก็น่าห่วงไหมคุณนันทิวัฒน์
เออผมผมต้องพูดอย่างนี้นะพูดไปแล้วเหมือนกล่าวหาทางฝั่งมาเลเซียคือมาเลเซียคือหลังพิงของโจรก่อการร้ายนะครับเป็นที่หลบซ่อนตัวเป็นที่เสวยสุขเอ่อเอาเงินที่ปล้นได้เอาทองที่ปล้นได้จากฝั่งไทยแล้วไปใช้ชีวิตอยู่ฝั่งโน้นนะครับเอ่อทางการมาเลเซียต้องร่วมมือกับเรามากกว่านี้ครับในการจัดการกับปัญหาการก่อการร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ใช่นั่งทำเป็นทองไม่รู้ร้อนอย่างนี้ครับ
ครับ นี่กล่าวจำเพาะขบวนการที่เคลื่อนไหวนี่จะ บี อาร์ เอ็น หรืออะไรก็แล้วแต่เที่ยวนี้นี่
ครับ
คือแน่ชัดชัดเจนว่าเขาต้องการเงินต้องการทุนเพื่อเคลื่อนไหวเพื่อก่อกวนป่วน่ใต้ต่อไป
เอ อคือคือวันนี้ผมผมผมอยากจะใช้คำอย่างนี้ครับเอ่อพวกนี้จะเป็นขบวนการที่จะเป็น
อ่า
บี อาร์ เอ็น หรือจะเป็นขบวน จี เอ็ม ไอ พี อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
อ่าอ่า
วันนี้เขาคือโจร เขาคือโจรปล้นร้านทองครับไม่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องอุดมการณ์อะไรเลยนะครับวันนี้นี่คือโจรชัดๆนะครับทางการมาเลเซียต้องจับตัวส่งมาให้เราครับ
คือโจร อืม อืม อ่า อืม คือโจรชัดๆทีนี้เราเองก็ยัง
ไม่ทราบ คุณคุณสำราญจะเห็นด้วยกับผมเปล่านะแต่ผมว่าเนี่ยนี่คือโจรครับ
ครับครับ นั่นแหละทีนี้เรายังจะ ไปตั้งหรือไปอะไรไป move on ต่อเรื่องกระบวนการพูดคุยสันติสุขตั้งพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลอดีตเลขาธิการสมช
ครับ
มาเป็นหัวหน้าคณะพูดคุยอันนั้นก็เป็นความจำเป็นใช่ไหมแต่เรากำลังเจรจากับคนโจรชัดๆเนี่ย
เอ่อ คือส่วนตัวผมผมเอ่อไม่ค่อยสู้เห็นด้วยกับกระบวนการเจรจาอันนี้นะครับเอ่อผมไม่อยากจะยกระดับของของของขบวนการแบ่งแยกดินแดนให้มันสูงมากไปกว่านี้
อ๋อ ครับ
เอ่อแต่ก็ท่านก็ดูแล้วกันครับว่าเอ่อเจรจามากี่ปีมันมีอะไรคืบหน้าบ้างมันไม่ไปไหนหรอกครับเพราะว่าเอ่อความสงบความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยพวกนี้ไม่สามารถไปบังคับวิถีได้
ครับ
นะครับเพราะว่า คนที่เราเจรจาด้วยอยู่อยู่นอกประเทศครับแต่คนที่ก่อการร้ายก่อเหตุร้ายในบ้านเราเนี่ยมันอยู่ในประเทศครับ มันคนละพวกกัน
บทบาทของนักการเมืองในสภานอกสภา ต่อกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยควรจะพูดจาอะไรบ้างไหมคุณนันทิวัฒน์ว่า
เออผมเห็นด้วยกับพี่สำราญนะผมผมพูดตรงๆครับว่าวันนี้เนี่ยเอ่อนักการเมืองเนี่ยครับเอ่อทั้งระดับระดับชาติระดับท้องถิ่นเนี่ยมีส่วนอยู่เบื้องหลังโจรก่อการร้ายเหล่านี้หลายคนนะครับผมไม่ได้ว่าทุกคนนะผมไม่ได้เหมารวมนะครับผมผมรู้ว่ามีบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ
ครับครับ อืม
ให้ที่หลบซ่อนให้ที่สนับสนุนอะไรก็แล้วแต่รวมทั้งบอกกับเราบอกกับคนร้ายว่าทางราชการจะทำอะไรยังไงบ้างครับ
ผมก็ยังไม่เห็นมีใครมาประณามโจรปล้นทองเลยนะรอบนี้นะพยายามเงี่ยหูฟังอยู่
ไม่มี เงียบกริบไปเห็นไหมฮะคือคือคือผมไม่รู้ว่านักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติเข้าไปอยู่ที่ไหนกันหมดนะจนปล้นทองขนาดนี้การเมืองเนี่ยเออท่านท่านสสผู้ทรงเกียรติท่านไม่มีเสียงอะไรออกมาเลยหรือ
เงียบกริบ
เงียบกริบเลย <laughs> ครับ
อ่าน้องหมิวมาหนองจานดีกว่า
อืมถ้าเป็นเรื่องหนองจานก็อาจจะต้องถามท่านนันทิวัฒน์นะคะว่าอีกสองวันก็จะครบกำหนดเส้นตายสิบตุลาคมแล้วท่านมองว่าภาพที่ออกมามัน
ครับ
มันจะเกิดฉากทัศน์อะไรขึ้นบ้างคะ
เออผมผมมีข้อคิดอย่างนี้นะครับคุณหมิวครับเออ วันนี้เนี่ยกองทัพบก กองทัพภาคที่หนึ่งท่านแม่ทัพท่านได้ยื่นคำขาดภาษาผมนะครับท่านยื่นคำขาดแล้วว่าทางฝั่งโน้นเนี่ยจะต้องเคลื่อนทำแผนเคลื่อนย้ายอพยพคนของเขาอย่างอะไรยังไงภายในก่อนวันที่สิบ ตุลาคมนะครับนี่เหลือสองวันแล้วเขาไม่ส่งแผนมาแสดงว่าเขาไม่น่าจะยอม
อพยพ
เอ่อเคลื่อนย้ายแน่
อืม
นะครับที่จะขยับคนของเขาออกจากพื้นที่ เอ่อสิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าคำพูดของท่านนายกเองนั่นแหละครับที่ท่านบอกว่าเราจะทำอะไรต้องคำนึงถึงมนุษยธรรมนะ เออคำนี้มันมัน เตะหูผมมากเลย ผมผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับเอ่อเพราะไอ้คำว่ามนุษยธรรมเนี่ยแหละครับเราถึงเสียดินแดนเราถึงถูกให้คนต่างชาติมาครอบครองพื้นที่ของเรา นะครับ เออไอ้หนองจานโนนหมากมุ่นไอ้หนองย่าแก้วเขาอีด่านไซทู ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยคือค่ายผู้อพยพที่เราให้คนเขมรคนต่างชาติเข้ามาพักหลบอาศัยการต่อสู้แล้วเราเป็นฝ่ายเลี้ยงดูจำนวนนับล้านคน นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วไอ้ตรงพื้นที่ที่กลายเป็นผู้ศูนย์อพยพก็กลายเป็นพื้นที่ที่คนเขมร อยู่กันมา สี่สิบ ปีแล้วนึกว่าเป็นที่ดินของตัวเองนะครับแล้วเราก็ไล่ในไป เขาก็ไม่ยอมออกแล้วโดยขณะนี้มันเป็นรุ่น generation ที่สามที่สี่แล้วคิดว่าเป็นพื้นที่พื้นที่ของตัวเองไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยคำว่ามนุษยธรรมกับคนกลุ่มนี้เนี่ยผมผมว่าท่านนายกกำลังเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าถ้าท่านถ้าท่านใช้คำอย่างนี้นะครับ เราจะเสียดินแดนตลอดแนวเลยที่เป็นเคยเป็นศูนย์อพยพ
คือเอาว่าท่านมองว่ารัฐบาลและกองทัพคราวนี้ต้องเด็ดขาดและเอาจริงแล้วถูกไหมคะ
ครับเออ <laughs> คุณหมิวผมไม่ใช่คนใจร้ายนะเออคือวันนี้เนี่ยท่านแม่ทัพยื่นคำขาด ผมถามว่าถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามคำขาดของเรา
อืม
ท่านจะทำอะไร เจรจาเหรอก็ไม่ไปครับอีกสิบปีก็ไม่ไปอยู่ตรงนี้แหละ นะครับผมผมมั่นใจครับว่าการเจรจาไม่ใช่หนทางในการที่จะผลักดัน หรือเอาดินแดนของเรากลับคืนมาได้เลยเพราะว่ามันจะมีการดื้อแพ่งนะครับไม่ปฏิบัติตาม คำเจรจาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ยี่สิบปีที่เราเจรจากันบน เอ็ม โอยูสี่สิบสาม
ครับ
เนี่ย มันไม่มีผลในทางปฏิบัติอะไรเกิดขึ้นมาเลย อยู่แต่ในห้องแอร์นะครับ
เมื่อวานซืนที่บิ๊กไก่ท่านพลโทวรยศแม่ทัพภาคที่หนึ่งคนใหม่ท่านใหม่เนี่ยนะบอกว่า
ครับ ครับ
ผมหรือเราจะจัดการทันที เมื่อเราได้เปรียบคำ
ครับ
อืม
พูดนี้มันซ่อนนัยยะอะไรไหม คุณนันทิวัฒน์คิดว่า
เอ่อคือคือ ผมผมผมเรียนอย่างนี้นะครับผมผมใช้ภาษาของของของการทำงานเรื่องของความมั่นคงถ้าเรามั่นใจว่าในตรงนี้เป็นดินแดนของไทย เอ่อการเจรจาเนี่ยต้องมาภายหลังการใช้ กำลังอำนาจทางทุกอย่างที่เรามีอยู่ยึดเอาดินแดนเราคืนมาเสียก่อน
อ๋อ
แล้วจะเจรจาก็เกิดขึ้นค่อยมาเกิดค่อยมาเกิดขึ้นในภายหลังนะครับ เอ่อวันนี้เนี่ยท่านก็สามารถคือพื้นที่นี้ทั้งทั้งของกองทัพภาคที่หนึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ประกาศกฎอัยการศึกอยู่ท่านแม่ทัพมีอำนาจเต็มเลยครับในการบังคับใช้กฎหมายทุกบทเลยนะครับ
ครับ
ท่านสามารถสั่งผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสามารถสั่งตำรวจ ในพื้นที่ รวมทั้งป่าไม้คือวันนี้เนี่ยเราสามารถใช้ทั้งกฎหมายป่าไม้ใช้กฎหมายบุกรุกพื้นที่ป่าใช้การ อยู่เข้าเมืองผิดกฎหมายของตมได้นี่เอานี่เอาเฉพาะ
ครับ
เห็นชัดๆเลยนะครับ เรายังไม่พูดถึงการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของทางราชการของตำรวจควบคุมฝูงชนหรืออะไรหรือต่อสู้กับเจ้าพนักงานอะไรต่างๆวันนี้เนี่ย
อืม
บังคับใช้กฎหมายนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเราเสียดินแดนแน่นอนไม่มีทางได้ดินแดนคืนครับ
ถ้าผมจะโลกสวยสักนิดได้ไหมว่า ทางการกองทัพอาจจะมีข้อมูลอยู่แล้วแหละเพียงแต่รอช่วงจังหวะอาจจะเป็นวันที่เก้าหรือวันที่สิบอะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้เป็นมาได้ไหมจัดการ
ครับ
ต่อเมื่อเราได้เปรียบคำว่าได้เปรียบนี่เป็นเรื่องทางยุทธวิธี
เออ ผมผมผมอยากให้เป็นอย่างนั้นครับ
อยากให้เป็นอย่างนั้น
ผม อยากเห็นการใช้ความเด็ดขาดในการเข้าจัดการกับผู้กระทำผิดกฎหมาย นะครับในพื้นที่อาณาเขตของประเทศไทย
ครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ความเด็ดขาดอย่างเช่นใช้กฎหมายไปจับกุมในฐานะที่คุณอพยพเข้ามาผิดกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะนำไปสู่การปะทะกันไหมคะพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ย
เออมันไม่ปะทะครับถ้าเขาไม่มาปะทะกับเรา คือคือวันนี้เนี่ยผมผมใช้ภาษาว่าเราบังคับใช้กฎหมายในการเอาขับไล่ผู้บุกรุกที่ดินออกไปจากพื้นที่ของเรานะครับถ้าขัดขวางเราก็ควบคุมตัวแกนนำควบคุมตัวคนที่มาเอ่อทำร้ายขัดขืนการปฏิบัติหน้าที่ของทางราชการนะครับ แล้วก็เอ่อ ดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับส่วนส่วนพื้นที่เนี่ย ก็คาดหวังว่ากองกองทัพเขาสามารถพอเขาจัดการกับพื้นที่ได้แล้วก็สร้างรั้วสร้างกำแพงอะไรก็ว่าไปนะครับพร้อมกันไปเลย
เอาว่าวันที่สิบตุลาคมนี้ต้องลงมือไม่ลงมือไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ต้องลงมือครับต้องลงมือครับ
ท่านนันทิวัฒน์ว่าจบไหมคะรอบนี้
ผมผมผมให้กำลังใจท่านท่านแม่ทัพนะครับให้กำลังใจข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
คุณหมิวว่าไงนะ
เราเราต้องใจแข็งครับไม่อย่างนั้นเราเสียดินแดนแน่นอน
แล้วในฐานะที่ท่านเองก็เคยทำงานด้านข่าวกรองมานะคะท่านคิดว่ารอบนี้จบไหมคะเท่าที่ประเมินดูภาพรวม คิดว่าจบ
เออถ้าถ้าถ้าถามทางทหารฝ่ายเดียวผมมั่นใจว่าเอาจบได้ นะครับแต่ที่ผมเป็นห่วงคือซุ้มเสียงของฝ่ายการเมืองนี้แหละครับผม
ครับ
ผมเห็นเสียงเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะครับรวมทั้งการจะการจะไปประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่กัวลาลัมเปอร์ในสิ้นเดือนนี้
ครับ
เอ่อผมไม่รู้ว่า ท่านนายก ถูกบีบอะไรจากจากใครยังไงยังไงบ้างน้อยแค่ไหนนะครับ
เมื่อวานนายก
ที่จะให้เราต้องไปตกลงเซ็นสัญญาสันติภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับแต่เมื่อวานนายกเสียงเข้มขึ้นมาแล้วนะคุณนันทิวัฒน์ อ้าวคอยดูกันวัน
ครับว่าไงครับ
วันมะรืนนี้เมื่อวานเสียงเข้มขึ้นมาจากวันก่อนแล้ว แต่เราดูกันวันที่สิบ
ครับผม ผมผมผมขอให้ท่านเข้มตลอดครับ
โอเคครับ
เอาละค่ะวันนี้
ครับผม
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณนะคะคุณนันทิวัฒน์สามารถนะคะ
ครับขอบพระคุณครับครับขอบคุณ
เรื่องภาคใต้พี่สำราญอยากจะสรุปอะไรก่อนไหมคะ
โอ้ภาคใต้นี่น่าสนใจนะคือก็คือโดยกระบวนการก่อการร้ายนี่แหละ นะปล้นร้านทองหนึ่งแสดงแสนยานุภาพสองก็ต้องการเสบียงกรัง
อืม
นะฮะแล้วก็แน่นอนหลบไปมาเลเซียเป็นบ้านของเขา ก็ไปซุกอยู่ที่นู่นแหละครับคุณนันทิวัฒน์เลยเรียกร้องมาเลเซียว่าท่านอันวาช่วยดูแลหน่อย
ค่ะ
จับแล้วส่งมาให้เราหน่อย เพื่อแสดงความจริงใจ
ค่ะ
ส่วนการพูดคุยสันติสุขนะครับเรามีผอ.พูดคุยคนใหม่แล้ว อันนี้ก็ต้องก้าวย่างอย่างระมัดระวังนะเพราะพูดคุยกันหลายสิบหนแล้วนะฮะก็ยังไปไม่ถึงไหนดีไหมอาจจะดีในบางมิติ เสียไหมก็มีเสียหลายมิติเหมือนกัน
ค่ะ
ต้องชั่งน้ำหนัก
ส่วนเรื่องบ้านหนองจานนะคะคุณนันทิวัฒน์ขีดเส้นเด็ดขาดว่าทั้งกองทัพและฝ่ายการเมืองต้องเด็ดขาดถ้าไม่เด็ดขาดเราไม่มีทางได้ดินแดนคืน
ใช่
คุยยังไงก็ไม่มีทางจบนะคะนับถอยหลังอีกสองวันเดี๋ยวจะรู้กันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นส่วนช่วงนี้ใครที่กำลังรอโปรโมชั่นสินค้าสุดพิเศษเดี๋ยวไปติดตามได้เลยในช่วงอยู่ดีกินดีนะคะ